น้องใหม่ตัวหนึ่งครับเจ้าอะไรนะเจ้ามีนาบอก
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูครับ
มีนาเมษา
วันนี้ผมได้ ทีมงานมาใหม่ครับนี่ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ดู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 ใส่เสื้อเหมือนกันด้วยเห็นไหมเนี่ย ตายแล้ว ดูครับ ใส่แบบไม่ได้นัดหมายเลย มือหนึ่งครับ อดีตมือหนึ่งโทหนึ่งครับคนนี้อดีตมือหนึ่ง วันนี้มาดูเจ้ามีนากันหน่อยครับ
ฝีมืออาจารย์โอ้ครับไม่ธรรมดาครับฝีมือมากเลย
นี่ครับ เจ้ามีนาครับลุยงานวันแรก แคลลิ่งป่า <coughs> แคลลิ่งป่าเพื่อที่จะรางวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปลองขับดูสักหน่อยครับ เดี๋ยวให้อาจารย์โอเป็นมือกล้องให้เดี๋ยวผมจะลองขับดูเจ้ามีนาสักหน่อย มาผมขับดูหน่อย เป็นไง
โอ้หายไปไหนวะ นิ่ม
เอาสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว นิ่มดีเลยไม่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 เหนื่อยเลยครับวันนี้
นิ่มเนาะ เบาวิวเลยป่ะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
อาถือให้หน่อย
เบาวิวเลย
ถือให้หน่อยพี่ เบาวิวเลย
โอ
อาจารย์โอบ้อกเบาวิวเลย
อ่ะ ให้
สุดยอดเลยว่ะ
ถ้าแกยังไม่ได้ลองนะ
เท่าไอ้เท่าไอ้สมพงษ์ไหม
สมพงษ์ เบากว่าสมพงษ์
ฮะ
เบากว่า
เอาไฟอีก ลองนะครับ
ให้เสียตินครับรอง
วนเบาวิวเลย
เอา
โอ้ แต่ละคันของเสียตินนี่ไม่มีปัญหาครับสุดยอดอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าประสบการณ์นะ ขึ้นรถ เก่าๆมาหลายปีแล้วครับประสบการณ์ไม่ต้อง
อันนี้ระบบเต็มครับเครื่อง ปั๊มเปิมแพเพอไม่มีเยิ้ม
ไฟ ไฟฟ้าล่ะ
เต็ม
ตัด control เองเลยใช่ไหม
ตัดเองเลย control ไฟฟ้าเต็ม อ๋อวันนี้ก็ฝึกขึ้นเทรลเลอร์ลงเทรลเลอร์ว่า
นี่
ครั้งแรกในชีวิต
เป็นไงบ้าง
ขึ้นเองลงเอง
เป็นไงบ้าง
ก็มันเสียวๆ เราขึ้นแต่รถเกี่ยวเนาะรถเกี่ยวมันก็
ตับตับบอก ใจมันใจมันตุ๊บตับหน่อยใช่ไหม
ยากกว่านี้ ใช่กลัวตอนลงแล้วกลัวมันดีดแค่นั้นแหละ แต่ถ้ามีหางเทรลเลอร์มันจะง่ายไงเดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ระบบเบามากครับวันนี้
งานแรกของเจ้าเลยนะ มีนากุมภาเมษา
เจ้ามีนา น้องมีนาน้องมีนาน้องมีนา
อ๋อมีนา
เมษา
มีนามีไร่ไหม
ฮะ
มีไร่ไหม
มีมี
ไร่ก็มี มีนาด้วยมีนาต้องมีไร่
ใช่ ยังไม่เก่งครับยังไม่เก่ง ต้องเรียนรู้ไปอีกเยอะ ผมต้องเรียนรู้อีกเยอะ
อ๋อ เก่ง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 นะ
เพราะมันต้อง
ได้ขนาดนี้นี่ถือว่าสุดยอดแล้ว กำลังชั่วโมงนะครับนี่ งานแรกเลยของเจ้ามีนานะ แต่ละคันของทีมงานตัวหนึ่งออกมานี่ต้องมีชื่อนะ
ครับต้องมีชื่อทุกคัน
ฉายา มีชื่อ เพื่อแบบว่าให้คนมาจะได้เรียกถึงว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนาะ จำจำไม่หมดเนาะมันหลายตัวมากอ่ะ
ใช่
เริ่มตั้งแต่แล้วนะไอ้
สดใส
ที่ขายไปให้เสียยาวอ่ะ
สดใส
สดใสเออเริ่มตั้งแต่สดใส
คอนกรีตไม่เอาเด้อพี่เอาแต่ดิน เสียงนิ่มไหมเสียงเครื่อง
มีสดใสมีสดชื่นนะ
นิ่มไหม
นิ่มนี่ตัวเดินนี่เงียบกิ๊บเลยเดินนี่ โอ้โหสุดยอดครับ ขายไหมคันนี้ขายไหมเอาถาม ไม่เหลือ
ขาย แกว่าเก็บไปใช้งานก่อน
<laughs> ใช้งานก่อน
เอาระหว่างคันนี้มาร์คทีกับกับเอ่อไอ้ที่ผมขับแบบวาเลนไทน์อ่ะ
อืม
อาจารย์ชูไม่เอาคันนี้ได้เอาคันนู้น
เอาเอามาเลยมาทายใช่ไหม
วาเลนไทน์เร็วกว่าเร็วดีกว่ามาร์คทูอีก
ใช่ไหม อ๋อ
ไอ้เร็วกว่าสมพงษ์อีกระบบอะไรมันทำไปหมดแล้วเนาะ
ไอ้วาเลนไทน์ก็มาร์คทูไม่ใช่เหรอ
เออก็มาร์คทูนั่นแหละแต่ว่า มันดีกว่าคันนี้มันว่ามัน
อ่า
ว่าจะเอานี้ไปเปลี่ยนไอ้ชูไม่เอา
ใช่ไหม ไม่เอา
อืม
อันนี้เกิดหลังเด้อนี่มาร์คทีอ่ะ
อันนี้เกิดก่อน
ฮะมาร์คทูเกิดก่อน
เอออันนี้อันนี้น้อง เฮียตินก็ขึ้นไปลองระบบครับ
มีตกปลาไหมนี่
ไม่แค่ถักๆให้เขาวัดเฉยๆ ตีข้างๆเฉยๆเราไม่ได้ขุดเลย บอกว่า ปวดแขนหมด เมื่อย ต้อง สลงสลักอะไรแน่นเปี้ยหมด
ฮะ
สลงสลักแน่นไหม
ไม่มีเสียงเมื่อกี้นะครับ เนี่ยมันอาจารย์โอไม่ได้อาจารย์บีนะครับ
อัดแล้ว
อ้าว
เฮ้ มีหลักฐานอยู่นะ หาผมไปอัดจระบีเนี่ย อัดมาเช้าแล้วครับ
อะไรใช่ไหม
อัดแล้วครับ
ไม่น่าอะไรเงียบกิ๊บ มีหาพัน
บุงกี้ใหม่นะ
หายเลยบอก
ใหม่เลย เนี่ยเสียให้ พี่ตีป่าครับ งานประมาณสามชั่วโมงครับ งานไม่เยอะครับสามชั่วโมง
กี่ชั่วโมงนะ
สาม
ตีขอบขอบเฉยๆใช่ไหม
ครับ เจ้าพายุก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้
เดิน
เรียบร้อยพร้อมรบแล้วตอนนี้
อ่าช่างเก่งมาวันไหนพรุ่งนี้
มันก็ว่าไปที่ยี่สิบอีก ก็ตี ตีไปถึงนู่นเลยครับถึงโค้งเลยครับ สุดโค้งพอดีครับ เดี๋ยวต้องไปจัดเครื่องเสียงแล้วผม
ฮะ
เครื่องเสียงที่บ้านมาเปิดฟัง
เราจะย้ายไปขุดดินวันไหนนี่
ไม่รู้มีรถวิ่งไหมจะได้รถก็อยู่นู่นหมดแล้วหนู ใครชนะย้ายไปมาไกลเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าขับประจำบ่อยๆเราเรียนรู้ว่ารถจะสอนเราเองจริงนะพี่
ใช่ครับงานแต่ละงานมันจะสอนเรา
ใช่เราเองว่าต้องเออแบบนี้อาจจะ ช้านิดนึงเพราะว่าผมเป็นคนที่ว่า ไอ้ใจเย็นนะไม่ใช่คนใจร้อนคือเรื่อยๆ ใช่ครับ ถ้าทำงานชั่วโมงนี่โอ้ยบุตรสะแป๊บเดียวหลายวัน
เชิมเลย หวานเชิมหวานเชิมเลยใช่ไหม
<laughs> หวานเจิม นะครับ เจ้าน้องมีนา อย่าให้มุกกี้ผมถลอกเด้อลูกพี่โอ้ถลอกมาแล้วมุกกี้ผมอ่ะเฮ้ย แต่ก่อนมันเป็นสีเขียวแล้วพ่นเป็นสีเหลือง
กีใหม่ซื้อใหม่ของไทยมันจะเป็นสีเหลืองไงก็สีเขียวใช่ไหม
ก็ว่าเท่าไหร่สองหมื่นกว่ามั้ง
ให้ป๋าตุงจัดกีใหม่แล้วครับนี่เสียงเงียบกริบเลยครับ ยอดยอด
เนาะไปขุดตอยางเนาะเอ้ยสบายค่อยๆขุดเนาะ
แต่โอชอบมากครับคันนี้
ขับคันไหนขายคันนั้นครับ
ดีกว่าวันไทยไหมนี่
แล้วแต่มันก็พอๆกันแหล้วแต่
พอๆกัน
การทำงานนะวันไทม์ก็เร็วอยู่ อันนี้ก็สุดได้เร่งเครื่องสุดแล้วดิ ฮะอันนี้สุดแล้ว
สุดแล้ว
เออ
เขาตั้งให้เบาไง
ใช่ดีแล้วมันจะรถเราจะได้ไม่ช้ำด้วย
ใช่ เราล็อกคันเร่งอ่ะพูดง่ายๆล็อกคันเร่งเอาแค่ทำงานได้อ่ะ
ครับ
มันก็ save หลายๆอย่าง
ทำ save น้ำมัน save ปง save ปั๊ม save หลายอย่าง
ใช่
งานชั่วโมงงานชั่วโมง ขับสบายครับ control นิ่มมากเลยครับ
เต็มที่นะครับ ตีมาตีป่าทำงานรับก่อนแบ่งว่าแบ่งไทย งานก็ไม่ถึงเต็ม ที่เลย
ผมไม่กลัวแล้วผมกลัวแต่งูวิ่งออกมาเลยพี่ระวังเด้อ ระวังงูวิ่งออกมาได้เลย
มีไหม
มีแล้วตัวหนึ่ง ผมว่าถ้าตีหมดเนี่ยน่ะ โล่งกันนะเนี่ย
โล่งเลยครับ
โล่งเยอะโล่งไปเยอะเลย
นี่จะโล่งมองเห็น
ใช่
เลยเพราะว่ามันมีป่าอยู่จุดเดียวแค่นั้นเอง
อ๋อ
ตรงนั้นฝั่งนู้นมันโล่งหมดละ
รอเลยคันนี้เนี่ย
แต่ก่อนบริเวณแถวนี้มันจะเป็นป่านะครับป่ารกเลยสมัยผมเด็กๆนะครับ เดี๋ยวนี้ค่อยขยับขยายความเจริญเข้ามาใกล้นะครับโรงเรียน
อะ สมัยก่อนเด็กๆสมัยนี้แก่ๆ
เออสมัยนี้แก่แล้วสี่สิบแล้ว สมัยเป็นวัยรุ่นโอ้ป่าแถวนี้รกมาก ความเจริญนะครับบ้านกวดนี่ เจริญเร็วนะครับเจริญเร็ว
ตีมาครับตีป่าหน่อยนู่นนะครับนี่
ช่างไหนมาทำให้ช่างวินบอก ทำไม อายุ
ช่างวินมาประกอบให้เรียบร้อย ใส่ซีลกรุ๊ป เปลี่ยน
ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ
ติดใจติดใจแอร์เย็นด้วยเนี่ยโอ้ย
ฮะ
สวัสดีครับ
ใจเย็นเต็มรอบอ่ะ
แอร์เย็นแต่ไม่มีเพลงเพลงมันออกไปแล้ว
สวัสดีครับ
กลับมาคนเดียวเอาผมให้เดี๋ยวผมเอาให้อีกขวดหนึ่ง
อ๋อครับผม
เอาผมแม่ผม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 มีแล้วหนูตั้งอยู่นู่นอ่ะพี่มิม
<laughs>
อ๋อติน
ซื้อมายังไม่ลองกันหรอกครับ <laughs> ตอนนี้อยากให้ได้ทะเบียนซูเปอร์เกตเด้
ฮะ
รับจ้างสบาย
อะไรนะ
ซูเปอร์เกตยังรอทะเบียนอยู่
รอทะเบียนบ่
เพราะเขาตั้งเริ่มตั้งด่านมานี่เด้ลูกพี่ไปไหนลำบากเลย
นี่เริ่มเลยยัง
ใช่เริ่มวันที่สิบห้าเนี่ย
เขามีด่านแล้วนะ
เริ่มตั้งแล้ว ด่านในคืนพื้นที่แล้วตอนนี้
นี่
ครับ
หายไปเมื่อกี้หายไปหมดเลยเนาะ
หมดหมดคลังแล้วไง หมดคลังแล้ว ผมอยู่นู่น
กินไม่เป็น
เออก็ถือถือไว้ก่อนดิผมหลายมือแล้วนู่น นี่ขนาดเนี่ยพอพอตากไปยิ่งดึกเย็นนะดูยังโล่งตั้งเยอะเลยก็ดู
โล
ใช่ไหม ดูอ่ะพอถากๆมามันจะดูใหญ่ครับทาง ซุปเปอร์เกตกระจอยอยู่นู่นครับเดี๋ยวได้ข่าวว่าจะ อาจจะระบี
เขาเอ้ยเขาขายมาเขาซื้อ ไอ้ตัวใหญ่แบบ ของเก่าเขา
ร้อยสี่เขาเล่นร้อยสี่
คุณดินขายแค่นี้รวยแล้ว เนาะ
ไปซื้อคันละ ป้ายแดง เราก็เล่นตามงบเราแล้วใช่ไหมมีงบตามงบ มันจะได้ไหมสามชั่วโมงเนี่ย
ฮะ
จะเสร็จอยู่แล้ว
เอาแค่นี้นะ เอาไม่ได้อ้อมไปนู่นอีกวะ
อ้อมเปล่า
ให้มันอ้อมข้างด้วยเหรอไม่เหรอ
เออเออน่าจะอ้อมข้างไงมั้ง ระบบคันนี้ดีครับ
โอ้นี่ มาเต็มยศนะวันเนี้ย ใจตรงกัน
เออไม่มีเสื้อใส่ก็บอก <laughs> ซักอยู่ ผมไม่มีเลยเนี่ยพอถือเดี๋ยวผมหลายมือแล้วเนี่ย
แต่ของเก่งไหม
ดูอ่ะพอพอพอ ถือก่อนจะรีบไปไหน
นี่จะถ่ายอยู่นี่
ถ่ายอะไร
มันมีของเก่งใส่
ดูอ่ะ ชอบมากวนเนี่ยนะโอ้ ตายตายตาย
เนี่ยพอดีเลย
หนัก เองจะหลุดอีก
จากกี่ดอกวันมันเกิด
ไปที่ไหนอ่ะ
วันมันเกิดจากกี่ดอก
ก็เมื่อวานก็อยู่บ้านนี่ เมื่อวานทำทั้งวันก็นอนนี่แล้วไปส่งกันตอนเย็นอีก
ก็ได้
ไม่ได้ ซื้อมือถือนั่นคือให้ล่วงหน้าไปก่อนไง
ไม่ไม่ใช่เมื่อวานหรอเมื่อวานก่อน
ก่อนก่อนไหนวันเกิดเขาเมื่อวานนี่เอง
นะ
งานวันเกิดพี่ดาเมื่อวานนี้เอง
ใช่ไหมเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานผมก็อยู่ในนี้ไม่ได้ไป
อ๋อ ทำไมไม่ไปจัดก่อนนะ
เหนื่อยแล้วเมื่อวานเมาสีทั้งวันเลยเมื่อวานนี้
<laughs> เล็กไหนเล็กอะ
พ่น พ่นสีช่วงล่าง พี่ทำลงภาษีของ YouTube ยัง
เลอ
ต้องลงนะครับผม
ทำไมอะ
จากเจ็ดจะกลายเป็นยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะถ้าไม่ลงอ่ะ
นี่
ครับต้องรีบลงนะ
ลงตรงไหน
ไปดูในเสกสรรก็ได้เสกสรรไป YouTube อ่ะต้องลงทุกคน
อ๋อนี่เก็บภาษีแล้ว
ครับผมถ้าไม่ลงอ่ะเป็นยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับหักภาษีอ่ะ จริงๆหมดเขตพฤษภาเด้อ
นี่
ครับกด YouTube อ่ะ มันไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็ล้มไม่ค่อยยากครับ ใบแท็กใหญ่ด้วยเดินสบายเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บใบแท็กก็ใหญ่ อยากลองไหมครับนี่ อยากลองไหม
ไม่อยาก
เดี๋ยวผมเรียกลงมาให้
ทำไม่เป็น
นี่ความ
ยิ่งทำไม่เป็น
อืม
พูดจานโอไม่ได้แล้ว
อี
สายตาไม่ดี เฮ้ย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  นี่
เข้ากล้องนี่มา ยกนิ้วให้
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับนี่กำลังลงให้สจอยู่ครับ
ก็น่าจะทำยันถึงถึงนู่นแล้วก็โค้งไปอีกนะครับมันจะมีโค้งอีก แต่โค้งไปก็ไม่เยอะนะครับตอนนี้
สจแกแกตาแกถามโอ้นานแล้วครับยังไม่ได้ให้แกสักที ดูเอากี่รถนะ
อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ ก็จบไปนี้ก่อนนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมนะครับ
เดี๋ยวดูต้องเช็คดูดินก่อนนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมครับสวัสดีครับ
ก่อน ได้ อ๋อครับครับครับ ครับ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  อยู่สวนกัน